สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับผมพบกับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องครับผมมาแล้วพี่น้อง นี่เลยพี่น้องเมนูอีสานเมนูง่ายๆนะครับพี่น้อง เมนูบ้านๆนะพี่น้องตำแจ่วปลาร้านะพี่น้อง กับปลาเข็งทอดนี่ปลาเข็งยักษ์ปลาเข็งใหญ่พี่น้องโอ้ บ่าวยะเกิดมายังไม่เคยกินนะครับเคยซื้อมาครั้งหนึ่งก็ยังตัวเล็กกว่านี้ครับนี่คือตัวแบบใหญ่มากๆพี่น้อง ใหญ่แฮงใหญ่มากนะครับเป็นปลาเข็งเลี้ยงนะครับอ่ะพี่น้อง ข้าวสวยคือเก่านี่ มาบ่ต้องรอระยะห่างพาพี่พี่น้องลงมือพี่น้องกินข้าวนะครับ กินง่ายๆนะครับกินง่ายอยู่ง่ายนะครับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้อง หลังจากที่บ่าวยะนะครับออกไปทำคลิปข้างนอกพี่น้อง เป็นไข้เลยพี่น้องฝนตกไปถ่ายงานนะครับ อ่ากลับมาโอ้ นี่ อืม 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 โอ้ยแจ่วเผ็ดมาก อืมมะเขือ อืม อืม โอ้โหตอนนี้ใหญ่ อืม อืมอืม อืม ปลาร้าปลาร้าตวงแฮง โอ้ยปลาเข็ง โอ้ อื้อหือปลาเข็งยักษ์ไม่เคยกินสักทีเลยใหญ่ขนาดนี้ เอาตรงๆก็อยู่ที่บ้านนอกก็จะเป็นตัวเล็กกว่านี้พี่น้องตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาเรามันก็จะตัวเล็กกว่านี้ นี่ อยากกินเบิ้ง ปลาเข็งยักษ์กับแจ่วปลาแดกนี่ อู้ เนื้อปลาเข็งยักษ์ ปลาร้า อืม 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 นี่ เนื้อแน่นๆ แจ่วปลาแดก อืม โอ้ อื้อหือ กินแซ่บ กินแซ่บกินนัวเกินไปก็ โดนดราม่าด่าอีกอยู่ดีพี่น้อง กินนิ่งๆไม่อร่อยก็โดนนะครับ ดังนั้น <coughs> การเป็นอินฟลูการทำงานด้านนี้ ไม่ต้องสนใจพี่น้อง เอาเป็นสไตล์เรา ถ้ามักแบบไหนชอบแบบไหนทำ นี่ อืม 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 ปลาเค็งครับ อืม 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 เบิดพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับผม บ่าวยะออนทัวร์พี่น้องครับผม พาพี่พี่น้องนะครับ กินแจ่วปลาร้าแจ่วปลาแดกพี่น้องครับผม กับปลาเข็งยักษ์ปลาเข็งใหญ่พี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง ผักเต็มจานสิพี่น้องนะครับ ถ้าเกิดบ่าวยะพี่น้องครับผม กินไม่ดีกินไม่สุภาพวาจาที่ไม่เหมาะสมนะครับ เป็นรับชมนะพี่น้อง เพื่อความบันเทิงนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดบ่าวยะขอโทษขออภัยครับผม ฝากคลิปบ่าวยะนะครับผม วันนี้บ่าวยะทำสบายดี สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ไปครับ